จากเรื่องราวของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับเราขยับมาดูภาพที่กว้างมากยิ่งขึ้นก็คือตลาดหุ้นไทยรวมถึงเรื่องของการกระจายสินทรัพย์การลงทุนเนี่ยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปฟังมุมมองของผู้จัดการกองทุนค่ายบลจ. แลนด์แอนด์เฮ้าส์ครับคุณมนรัตน์ ผดุงสิทธิ์นะครับจะมาวิเคราะห์กันว่าในช่วงครึ่งหลังของปีเราควรจะลงทุนอะไรบ้างแล้วสินทรัพย์อะไรที่เป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจที่เราควรจะมีติดไว้ในพอร์ตของการลงทุนไปติดตามดูครับ
ผมคิดว่าตลาดน่าจะไปได้นะฮะในระดับที่เราเรียกว่า 1,480 1,500 นะครับเพราะอะไรแบบนั้นผมคิดว่า earning growth ของตลาดไทยโดยรวมนะฮะโดยเฉพาะหุ้นครั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยปีนี้โตประมาณ 25% และปีหน้าโตอีกประมาณ 15% เราจะเห็นว่า growth มันต่อเนื่องนะครับอันนั้นที่ 1 หลายคนอาจจะบอก PE ของเราแพง ผมไม่เถียงครับ PE ตอนนี้ตกประมาณ 15.5 ปีหน้าตกประมาณ 13.5 แต่ว่าบ้านเมืองเรานิ่งนะฮะนิ่งนะฮะแล้ว PE 13.5 ในปีหน้ามันก็เท่ากับเฉลี่ย 10 ปี ซึ่งถ้าจะพูดว่าแพงไหมคงไม่ใช่ อันที่ 2 ก็คือว่า เวลาเราพูดถึงตลาดหลักทรัพย์ว่าปีหน้าโต 15 เนี่ยเราต้องนึกก่อนว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยนะฮะโตมากกว่านี้เยอะนะฮะบางอันโต 20 25 เราพูดกันถึง 25%แล้วหลาย ๆ บริษัทเท่าที่ผมสังเกตนะฮะขอให้ไปดูในช่วง Q1 ปรากฏว่า e a r n i n g ออกมาทุกคนคิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะ GDP ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่า e a r n i n g ของตลาดหลักทรัพย์ออกมาเนี่ยไม่ได้แย่นะดีกว่าเรียกว่า beat expectation แล้วกันนะเรียกว่าหุ้นตัวใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย beat expectation หมด คราวนี้เรามองไปถึงปีหน้าเนี่ยเราต้องไม่ลืมนะฮะว่าพวก renewable energy อะไรที่คุยกันไว้เมื่อปีที่แล้วนะฮะแล้ว คุยกันไว้ปีหน้ามันจะเริ่มส่งผลแล้วนะครับพวกนี้ก็กลับมาดี แล้วหลาย ๆ บริษัทที่ไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะพวก CLMV หรือพวกAEC เนี่ยผมเริ่มเห็นว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเห็นภาพชัดว่าหลาย ๆ บริษัทเนี่ยประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับผมก็มองแล้ว มองว่าตลาดไทยยังน่าจะยังเป็น asset class ที่มีอนาคตนะฮะฮะยัง
ระหว่างทางมันมีเรื่องของการเมืองแล้วก็การลงประชามติเราให้น้ำหนักตรงนี้มากน้อย
เราต้องดูก่อนฮะว่าประชามตินะสมมุติว่าเกิดเป็นผลไม่ดีอะไรนะฮะแล้วตลาดไม่ดี ถามว่าหุ้นขนาดใหญ่อาจจะกระทบขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยกระทบไม่เยอะนะกลายเป็นโอกาสในการที่จะซื้อไป นะผมอยากให้มองเป็นแบบนั้นมากกว่า แล้วก็เราต้องไม่ลืมฮะว่าในอดีตเนี่ย ทุกครั้งเนี่ยเศรษฐกิจของไทยเนี่ยถูก drive โดยเอกชน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเมืองเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสมาดึงตลาดเราบางครั้งบางคราวเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ของคนนะครับผมก็เชื่อว่ามันก็น่าจะผ่านไปมีประสบการณ์มากกว่าครั้งที่แล้ว โดยสรุปก็คือว่า ผมเชื่อว่าถ้าเรื่องของประชามติแล้วถ้าผลออกมาไม่ดีอะไรคงมีผลระยะสั้นจริงๆนะฮะเพราะคนเริ่มคิดได้ว่าบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย growth สูงขนาดนี้คุณจะปล่อยไปได้ยังไง คร
อยากให้ลอง weight น้ำหนัก 3 กลุ่มหลักใช่พลังงานธนาคารแล้วก็ ICT ครับว่า 3 กลุ่มหลักนี้อนาคตในครึ่งปีหลังมันจะเป็นยังไง
ถ้าเลือกนะฮะผมว่า Energy ดูได้เปรียบกว่าทาง Energy แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมก็จะเลือกไปบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กนะฮะถ้าผมไม่เอา 3 กลุ่มนี้นะฮะหนึ่งคือ Energy เป็นประเภท Big Cap นะฮะแต่ว่าถ้าในตลาดหลักทรัพย์โดยรวมเรามีหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยนะฮะบริษัทเกือบ 600 บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย หลายบริษัทเนี่ยอย่างที่เรียน earning growth สูง ผมอาจจะมาเลือกขนาดกลางขนาดเล็ก ผสมใน portfolio อาจจะมีหุ้นขนาดใหญ่ส่วนหนึ่งนะฮะแต่หุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก แม้กระทั่งอย่างกลุ่ม property ก็ยังหลายบริษัทก็เริ่มใช้ได้แล้วนะฮะพวก residential developer เริ่มใช้ได้ ครับ
วิเคราะห์นิดนึงครับตัวกลุ่มธนาคารเพราะว่ามันมีเรื่องของค่าธรรมเนียมที่อาจจะลดลง
ครับ
ตรงนี้มันมีผล
หุ้น บริษัท ธนาคารขนาดใหญ่จะได้รับผลมากกว่าธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องรอให้ผลอันนี้มันเห็นภาพชัดก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีพร้อมเพย์แล้วก็ในอนาคตยังจะมีอะไรออกมาอีกนะครับผมเชื่อว่าออกมาอีก debit card อะไร เต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่ยังฝุ่นตลบอยู่ ผมเชื่อว่ายัง มองภาพให้เห็นชัดก่อนดีกว่าแล้วค่อยไป แต่โดยรวมแล้วขนาด ธนาคารขนาดใหญ่ จะได้รับผลกระทบมากกว่ากลางกับเล็ก นะครับแล้วเวลาเราเลือกธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะเลือกไปคนที่ประเภทที่ NPL เริ่มนิ่งแล้วนะฮะหรือไม่ก็เลือกคนที่ มีค่า fee ในด้านอื่น ที่ไม่ใช่พวก transaction ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับ transact พวก money อะไรไม่เกี่ยว เราก็อาจจะเลือกไป พวกที่มีรายได้ค่า fee พวก underwriter ไอ้ underwriting fee อะไรอย่างนี้ด้วยครับผมครับ
น้ำหนักของเราสำหรับกลุ่มธนาคารตอนนี้เป็นไง
underweight <laughs> ผมคิดว่านะ แต่ว่าท่านอื่นไม่ทราบนะ ผมคิดว่าควรจะเป็น underweight หุ้นขนาดใหญ่เนี่ยน่าจะเป็น neutral to underweight หมดเลย ผมคิดว่าอย่างนั้นครับผม ส่วนหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กผมว่าน่าจะเป็น overweight ครับผม
มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่เราจะกลับมาเพิ่มน้ำหนักกลุ่มธนาคารหรือว่าจะรอมองปัจจัยไหนหรือว่ามองอะไรเป็นพิเศษ
ผมรอดูเรื่องค่า fee ให้เรียบร้อยก่อนฮะ อันนั้นอันแรก อันที่สองก็คือว่า NPL เนี่ย ผมรอให้มันถ้ามันนิ่งได้จริงๆนะฮะ นิ่งได้จริง ๆ แล้วก็นิ่งหลายๆ quarter เนี่ยถึงค่อยคิดว่าเออดูน่าสนใจหรือเปล่าอีกทีหนึ่ง นะครับ NPL เป็น factor ที่สำคัญผมว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่า fee เป็นอันดับสองครับผม
หลายคนมอง valuation ก็ลงมาเยอะพอสมควร
เยอะเยอะใช่ใช่ใช่
มองตรงนี้มันเป็นโอกาสได้ไหมครับ
สำหรับคนที่ถือ long term นะครับก็อาจจะซื้อสะสมตอนนี้ได้นะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่า เราต้องพูดถึงเราก่อนว่าเงินเนี่ยมันมีเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกเนี่ยเราอาจจะต้องเลือก sector อื่นดีกว่าไหมหรือว่า sector นี้มีน้อยหน่อย แล้วก็ sector อื่นมีเยอะกว่านี้เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยถ้าจัดสรรสินทรัพย์เนี่ยผมว่าไปเลือก Sector อื่นธนาคารอาจจะน้อยน้อยมากๆหน่อยครับผมครับ
เอาเป็นคำแนะนำการจัดสรร asset allocation เลยครับว่าในช่วงครึ่งปีหลังคำแนะนำของ Land and House จะเป็นยังไง
ผมคิดว่าจะต้องมีพวกอาจจะต้องนะฮะอาจจะต้องมีสินทรัพย์ประเภทอื่น พวกต่างประเทศเข้ามาด้วย อันหนึ่งที่ผมเห็นว่าถือได้แล้วก็นอนหลับด้วยนะฮะก็คือพวก REIT เนี่ยแหละฮะ REIT ไม่ว่าเมืองไทยเมืองไทยเนี่ยยิวมากกว่าไม่ต้องเจอFX risk REIT ต่างประเทศบางอันก็ให้ผลตอบแทนที่เรียกว่าค่อนข้างสูงนะครับอย่างเช่นสิงคโปร์หรืออะไรซึ่งเราก็มีไว้เซิร์ฟนักลงทุนนะฮะ REIT สิงคโปร์ REIT ญี่ปุ่นก็พอไหวนะฮะอันนี้เป็น asset class อันที่ 2 นอกจากหุ้นไทยแล้วนะฮะอันที่ 3ชอบเสี่ยงขึ้นมานิดนึงก็คืออาจจะเป็นประเภทพวกทองนะผมว่าทองนี่ก็น่าจะผ่านจุด bottom มาแล้วนะฮะ ถ้าเป็นต่างประเทศเลยเนี่ยอาจจะเป็นญี่ปุ่น นะฮะตลาดญี่ปุ่นหรือถ้าไม่ชอบญี่ปุ่นนะฮะหลายคนมีกองญี่ปุ่นเต็มไปหมดแล้วก็อาจจะ Asia ex Japan ก็ได้ เราก็คิดว่าเรากำลังจะออกนะแต่ Asia ex Japan ของเราเราก็เชื่อว่าจะมี niche เราก็อาจจะเลือกเป็นบริษัทที่มี dividend เยอะหน่อยนะพอมี dividend เยอะหน่อยเนี่ยมันก็ช่วย เวลาตลาดผันผวนเหมือนกันคนจะมั่นใจนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น asset class ที่ผมมองว่าน่าจะไปได้ครับผม
ขยายความตัวทองคำกับญี่ปุ่นนิดนึงครับความน่าสนใจมันอยู่ตรงไหน
ทองคำเนี่ยนะฮะเรามองว่า ถ้าเงินดอลลาร์นะฮะไม่ได้แข็งอย่างที่ควรจะเป็นนะฮะคือ ผมไม่เถียงว่าเวลาขึ้นดอกเบี้ยนะค่าเงินดอลลาร์จะแข็ง แต่ว่าการขึ้นดอกเบี้ยของ US เนี่ยไม่ได้ขึ้นเป็นเทรนด์แบบเป็น step step up อย่างรวดเร็ว อันนั้นอันแรกนะครับมันก็จะทำให้ทองเนี่ยเริ่มกลับมาน่าสนใจ อันที่สองเราดูว่าน้ำมัน เริ่มกลับมาเงินเฟ้อของสหรัฐก่อนนะฮะสหรัฐเริ่มกลับมา หลาย ๆ ชาติก็เริ่มเรียกว่า bottom out และเงินเฟ้อ ถ้าเงินเฟ้อกลับมาทองก็กลับมาเหมือนกันนะฮะอันที่ 3 ก็คือว่าที่สำคัญเลยก็คือว่าเรื่อง negative interest rate นะฮะดอกเบี้ยติดลบ ถามว่าดอกเบี้ยติดลบปั๊บเนี่ยนะฮะถามว่า asset class มันดอกเบี้ยติดลบมันมีความหมายนะว่ากระตุ้น growth แบบอื่นไม่ได้แล้ว ฉันจำเป็นจะต้องติดลบแล้วบังคับให้คุณไป spend นะครับ แต่ว่า หุ้นนะครับบางครั้งเนี่ยถ้ามันไม่มี growth เนี่ยบางทีเราก็ไม่ซื้อนะเพราะฉะนั้นถามว่าเราจะไปซื้อ asset class อะไรอ่ะ แล้วอีกอย่างคือธนาคารกลางหลาย ๆ ชาติเนี่ยก็ซื้อสะสมมาเรื่อย ๆ ทุก quarter ทุก quarter ผมก็คิดว่าทองเนี่ยน่าจะพอไหวแล้วนะฮะแต่ว่าขึ้นอยู่กับ timing ด้วยนะครับ ไม่ใช่พอ1,300พันเอาเบรกแล้วซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเลือกเวลาซื้อมันก็ต้องซื้อหลาย ๆช็อตนะฮะอย่างเวลาเราออกกองเนี่ยนะฮะเราก็จะแนะนำลูกค้าซื้อเช่น สมมุติว่าวันนี้เราออกกองทองสมมตินะฮะเราก็คิดว่าเออเราอาจจะต้อง รอหลัง Brexit ดีไหม สักส่วนหนึ่งส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยรอให้มัน settle ก่อนฝุ่นหายตลบก่อนนะฮะเพราะเรามองเนี่ยลงทุนมันต้องพวกนี้ต้องยาวนะฮะสำหรับตัวที่เป็น alternative energy นะฮะต้องยาวพอสมควร ไม่ใช่แบบซื้อปั๊บขาย trigger 3%ไม่เอาฮะเสียเวลานะครับครับผมครับ ญี่ปุ่นนี่ผมมองว่าถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่ไม่ค่อยได้เปรียบเพราะหุ้นขนาดใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็น exporter เยอะ ด้วยค่าเงินระดับนี้แล้วก็ มันกลายเป็นเกมนะฮะค่าเงินกลายเป็นเกม แต่หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยมันกลายเป็นว่า เกี่ยวข้องกับ domestic ส่วนใหญ่ domestic consumption นะเพราะฉะนั้นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยได้เปรียบกว่าทั้งโลกเลยนะฮะได้เปรียบสำหรับญี่ปุ่นนะฮะทั้งโลกไทยก็เป็นแบบนั้นนะฮะไทยก็เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ควรจะต้องมองหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กด้วยครับผม
พื้นฐานสนับสนุนด้านไหน
พื้นฐานสนับสนุนก็คือว่าพวกนั้นเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับ domestic เป็น ธุรกิจบริโภคภายในเป็นหลัก ซึ่งบริโภคภายในเนี่ยเราท่านยังต้องบริโภคอยู่ต่อเนื่อง นะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็พยายามที่สนับสนุนเราก็รู้อยู่แล้วว่าญี่ปุ่นเนี่ยเดิมแรงงานหญิงเนี่ยไม่ค่อยมีบทบาทตอนหลังเนี่ยแรงงานหญิงมีบทบาท ถามว่าเวลาแรงงานหญิงมีบทบาทถามว่าไงก็ต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วฮะมันเป็นเรื่องที่เพิ่มอำนาจการซื้อของคนขึ้นมานะครับ exporter เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรื่องค่าเงินของทั้งโลกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เป็นบริษัทใหญ่เนี่ยอาจจะมีความผันผวนมากกว่าขนาดกลางขนาดเล็กนะฮะนี่คือญี่ปุ่น ครับเช่นเดียวกับคล้ายๆกับของไทยว่าไทยในขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย growth ก็เยอะ ครับผม
ดูแล้วพอจะเห็น3สินทรัพย์เด่นที่แนะนำ REIT ทองคำแล้วก็ญี่ปุ่น พอจะให้น้ำหนักได้ไหมครับว่าทั้ง3สินทรัพย์น้ำหนักควรจะอยู่ประมาณไหน
ผมว่าเนื่องจากว่ามันอยู่นอกตลาดไทยนะฮะมันก็ควรจะต้องเป็นแค่สินทรัพย์ทางเลือกนะถ้ารวมกันก็ไม่ควรเกิน 30-40% ของ portfolio นะครับแต่ว่าหุ้นไทย corporate bond ไทยนะครับยังคงเป็นหลักอยู่ ฮะยังคงเป็นหลักอยู่ครับผม 60%อย่างเงี้ยฮะครับ
ช่วงนี้เราจะพักกันครู่เดียวนะครับ กลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวเอาใจคนที่สนใจจะประกอบธุรกิจของตนเองครับ มีตัวช่วยในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ